ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5%อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม FC 25 และเกมมือถืออื่นๆ อีกเช่น fcmobile NBA ราคาถูกกว่าเติมเองเยอะมาก ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up จัดไป ตัวหญิงเดินเซ็กซี่เยสเปรตแม่งในตัวหญิงเดินเซ็กซี่ ตัวหญิงมึงคาบได้เลยครับ ไม่มีตัวแพงเลยเหี้ย ฟิล์ม GG รอได้เลยเหี้ย ใครวะเนี่ยอีหานี่ เอ้า ใครวะ มาปี้ลีออนไอ้เหี้ยขอบคุณครับ จัดสไปซูหมีเลย ใครแม่งเล่นดิจิมอนออนไลน์วะ มาว่ะตัวหญิงเดินเซ็กซี่ไอ้เหี้ย ST เยอรมัน ไอ้เหี้ยตัวบูไอ้เหี้ยตัวนี้เชียร์แมนยูครับ บู ไอ้เหี้ย ได้บูไอ้เหี้ยแล้วมันไม่เอาไอคอนใส่มันทำเหี้ยอะไรวะ อันนี้ไอซุ จัดไปครับบักไอซุไอ้เหี้ยมาวะ บักไอซุตัวหญิงแม่งเดินเซ็กซี่อีกแล้วไอสัตว์เอ้ยสภาพไอ้เหี้ย โอ้โหดีอันนี้ <laughs> อยาก แยกฮีโร่ไอคอนอันนี้รวมฮีโร่นะอันนี้มันไม่รวมแค่ไอคอนครับซองนี้ มาวะเฮ้ยตัวชายแล้วว่ะเหี้ยตัวชาย GK เฮ้ยโคนาเต้แพงนะมึงไอ้เหี้ย200,000ครับโคนาเต้ไอ้เหี้ย อย่าถามว่าแพงอะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกัน ลองเอาไปใช้ดูมันก็จะเกิดคำเอาเหี้ยซ้ำ Double B จัดไป Double B ตัวหญิงเดินเซ็กเสื่อม RB เยอรมัน ใครวะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโขเกลขอบคุณครับโขเกลจัดไปอย่าให้เสียไอ้สัตว์ มาดิเฮ้ยตัวหญิงเดินเซ็กซี่อีกแล้วอ่ะ CM สเปนไอสัตว์มาปี้ลีออน ไอ้เหี้ย มาปี้ลีออนไอ้เหี้ย ขอบคุณครับจัดไปไอ้เหี้ยมีค่าชีพจรซ้ายบนด้วยครับ ไอ้เหี้ยตัวหญิงอีกแล้ว โฮมการ์ดปะวะ ไอ้เหี้ยโฮมการ์ดไอ้เหี้ยขวัญโจ จัดไป เฮ้ยฮีโร่อ่ะโหฮีโร่ถูกราคาถูกทุกตัวครับคอมพานี30,000นี่ที่เหลืออยู่20,000ครับ ไอ้เหี้ย คือได้ฮีโร่นี่คือซวยนะเว้ย ไอ้ ได้ฮีโร่นี่คือซวยนะเว้ยเหี้ยขอบคุณครับ อิลสแบงค์มาวะ เฮ้ย ตัวชาย เอ้ย ไอเฮียมาดูวิชวิลีเฮียเฮ้ยดีอยู่นะครับ มาดูวิชวิลีเฮีย160,000ครับตัวนี้ เฮีย6 ฟุต 6เฮ้ย เฮียมาดูวิชวิลีเฮียฝรั่งให้เทีย เอาหน่อยดิแลมผาดเจอหลาดสะโค ไอ้ มาว่ะตัวหญิงเดินเซ็กซี่ เกียร์มา เอาหน่อยดิ เนาะเอ้ยเขียวว่ะ มีลิโต้ไอ้เหี้ยโคตรกากผมซื้อมาเล่นวันอย่างกากเลยครับไอ้เหี้ยตัวละ16,000ขอบคุณครับ จัดไป มาว่ะตัวชายเดินเซ็กซี่เหี้ย LW ฝรั่งเศสเฮ้ย หมูคีเล่เหี้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เจมส์สุภาพจัดไป เฮ้ย มาวะ ไอ้เหี้ย RB ไอ้เหี้ย ตัวหญิงนี่แหละทำซึมเลยเหี้ยขอบคุณครับสวรรค์ซันขอบคุณครับยา มาวะไอ้เหี้ยตัวหญิงเดินเซ็กซี่ครับ RB เยอรมันเรียบร้อย มูคีไอ้ลิงมูคีเล่ได้นะโขเกลครับ ไอ้เหี้ย จัดไปครับจูเล็กสเปกไก่จัดไป มาวะตัวหญิงเดินเซ็กซี่ CAM ฝรั่งเศส ดีอันนี่เฮียขอบคุณครับ 30,000เลยนะโว้ย กาย จัดไป มาวะตัวหญิงเดินเซ็กซี่ ตัวหญิง ไอ้เหี้ย บู ไอ้เหี้ยตัวนี้เชียร์แมนยูครับบู จัดไปครับสี่ว้าพง เฮ้ยตัวชายว่ะ CB เบลเยียมพี่ตู้ว่ะเฮ้ย300,000ครับเอ้ยแพงสุดเลยวันนี้พี่ตู้เหี้ย ตู้ CB เย็ดเคเฮ้ย เฮ้ย ไอ้เฮีย rate ดีครับเฮ้ยแพ็คดีว่ะ เฮ้ยแพ็คดีว่ะได้พี่ตู้ ไอ้เหี้ยบิวไม่ขึ้นแล้วกู อยู่รอดูยูเว่เตะไหมอยู่ทำเฮียอะไรครับ8 โมง แป๊บนึงผมก็ไปแล้วเนี่ยน้ำยังไม่ได้อาบเลย จัดไปดิหลีฮีเอาตัวแพงๆมาหน่อยดิหลีฮี ช่วยหน่อยเถอะวะนะ หลีฮี มาว่ะหลีฮีเฮ้ยตัวชายว่ะเฮียแต่ฮีโร่พิมพ์ GG รอได้เลยครับ เรียบร้อยโอโคชาขอบคุณครับฮีโร่นี่คือแตกทุกตัวเฮีย จัดไปครับ จัดไปเฟรนช์จัดไป เอาหน่อยเว้ย มาว่ะตัวหญิงเดินเซ็กซี่เฮีย RB สวอนซันนี่ขอบคุณครับ สวอนซันนี่สภาพยาวอีกมาดิเหลยและลินดาเอาดิเหลยและลินดาจัดไปครับเหลยและลินดา มาว่ะเฮ้ยเหลยและลินดามาว่ะ เฮ้ยตัวชายไม่ฮีโร่ว่ะเฮ้ย LW ฝรั่งมูคีเล่เฮีย สภาพ แม่งเอ้ย ทุเล่ทุลังอัปปีอัปปังไอ้เหี้ยโมเคเล่เอาหน่อยดิ อย่าให้ผมต้องผิดหวังดิ มาว่ะตัวหญิงแม่งเดินเซ็กซี่เหี้ยจบแล้ว ไอ้เหี้ยมาปี้ลีออนขอบคุณครับมาดิเชฟชิปทีมหนึ่งจัดไป ผมว่าผมได้ตัวดีว่ะ เฮ้ยตัวชายไม่ฮีโร่ด้วยว่ะ CM เยอรมัน มาโคลีอัดไหวเฮียเฮ้ย ผมได้ตัวละแสนกว่านะ เฮ้อ ก็กูก็ต้องดีใจแหละเฮีย วู เย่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  ดีใจว่ะเฮีย เฮียดีใจว่ะได้รีอัดตัวตั้งแสนกว่าๆเนี่ยเฮีย ดีใจว่ะแม่งกูดีใจชิบหายเลยตอนนี้
อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันคนละ1ไลค์ ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ แล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผม3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า